สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่เช้านะคะ มา อบรมทำคอนเทนต์การท่องเที่ยวค่ะ วันนี้มาแต่เช้าเลย เพราะว่าโรงแรมนี้อยู่ใกล้บ้าน และเป็นทางผ่านที่ แฟนพี่ไปทำงานนะคะ นั่งรถจากบ้านมาก็ประมาณสามนาที วันนี้ก็เช้าเช้าอยู่เพื่อนก็ยังไม่มา แล้วก็ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ เดินเที่ยวก่อนนะคะ ดูความสดชื่นตอนเช้าความสวยงาม ของโรงแรมนะคะ เรื่อยๆนะคะ เดินเที่ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอความสนุกกันในห้องเรียนนะคะ วันนี้มาเรียนทำคอนเทนต์ มาอบรมทำคอนเทนต์ นะคะ
Can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to play. I knew where to go. Now I see that
วันนี้อยู่นี่นะคะ โครงการพัฒนาบุคลากร เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี หลักสูตรพัฒนา การท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์ สังกัดเทศบาล นครสุราษฎร์ธานี
And I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself,
เดี๋ยวทำ YouTube ให้นะคะ ผู้จัด โอเค ไม่เป็นไรเราใส่เสื้อท้องถิ่น <laughs> วันนี้เขาบอกให้แต่งตัวตามสบาย แต่ไม่รู้ ก็เลยแต่งมาแบบนี้ อืม มาประชุมวันนี้ เพื่อนก็เริ่มมากันเรื่อยๆแล้วนะคะ ประชุมที่แก้วสมุย รีสอร์ทค่ะ
Myself from missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. Tough is to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. Tough is to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.
อืม
อะไรนะ
มีอะไร
ตอนเช้าวันจะหกถึงเป็นเป็นหกโมงแล้วนะหกโมงตรง
เออปีตั้มตรงนั้นเลยก็บอกหกโมงตรงจังหวะต่อเช้าอะ
ออกจากบ้านจะตีห้าเลย
ไม่ถึงกระดานนั้นตัวเอง มาจากบ้านแกสิบนาทีเองตัวเองเขาหกโมงก็ได้
เราอยู่ไกลหน่อย
อืม
อยู่หนใดอ่ะเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรอ่ะเธอจะมาแล้วเธอจะมาเมื่อใดเอ้านัดฉันไว้แล้วทำไมไม่มาจะเป็นห่วงจะเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เธอและฉันก็คอยหานัดไว้แล้วทำไมไม่มานัดไว้แล้วทำไมไม่มาเอาโอ้เธอช้าช้าอีกหน่อยนะรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
ถ้าพี่ไวอีกนิดนะ
ทำไมฮะ
เบาหวานขึ้นเลยนะพี่นะ
โรงพยาบาลอยู่ใกล้ที่สุดตรงไหนครับ
ตั้งแต่ผมวิ่งเข้ามาผมยังไม่เห็นโรงพยาบาลเลยครับอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ก็มี
ใกล้สุดเลย
อ๋อ
อยู่ตรงข้าม
มีวัดใกล้สุดอยู่
คือป่วยปุ๊บขึ้นเผาเลย
พวกแกจะเห็นวัดได้ยังไงแหมหลับกันกลสนั่นรถ
จะจะไม่เห็นผมถูกเผาเพราะเนื่องจากผมเป็นคริสเตียน
อ๋อ
เตียนเลยไหมครับ
เพราะ
นะ
เพราะส่วนใหญ่ที่เตียงเขาทำไงฮะ
ฝังครับ
ฝังอย่างเดียวเลย
ฝังอย่างเดียว
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันเมน
ส่วนใหญ่ตอนนี้กำลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาถึงแล้วนะครับผม
เมื่อกี้พี่ส้มโอหรือแตงโมนะ
ส้มโอ
ส้มโอ แล้วก็เมื่อกี้ใครชื่อฉีนะ
อาฉีอ๋อ
ปะนาที
พอ
อ๋อ
ยา
อย่าไปยืนหน้าฉีนะ
ไม่ใช่
อ่ะขออนุญาตครับกลุ่มนี้ใครเป็นต่อเลยครับต่อเลยครับกับใครดีครับ
สุกิจจัง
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 แปลว่าอะไร
หลุยสกอต
หลุย
เบียร์แล้วเมา
เบียร์แล้วเมาโอ้โหแค่ฟังชื่อรู้สึกเมานะ
คนนี้ใช่ไหมครับ เบียร์แล้วเมา เมื่อคืนเมาไหมครับ
ที่เมาอยู่ในข้าวต้มนะครับเมื่อคืน
แล้วไปรวมกับปอกเก้าสองเด้งเลยนะ
อ่ะต่อเลยครับ
หวานหมูหวาน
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 ครับผม
ขาวกจ
ครับ อะไรครับอจ
ขาวกจ
กจแปลว่า
การเจ้าหน้าที่
อ๋อ
คิดดีไม่ได้เลยเหมือนกัน
ต่อเลยครับ
ขาวเทศบาลสี่
อ๋อขาวขาว
เออ
โอ้
ปูเทศบาลสี่
เอ๊ะเราไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ยเราไปเอาข่าว
ไม่ไม่ไม่จำข่าวมาจากกลุ่มนู้นนะฮะต่อเลยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่หมูอะครับ พี่หมูหรือพี่หวานนะครับ
หยอด
พี่หมูเขาชื่อพี่หมู
หยอดเขาท่าเพชร
หยอด
หยอดเขาท่าเพชร
เขาท่าเพชร
เพชร
อยู่ด้านหลังบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เอาอำเภอมาเลยนะฮะ
เอาคนทัก
สองตัวเตี้ย
อ้าวพี่เตี้ยแล้วไงอะ
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเขาเขาหมายถึงเขายกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างใช้ยาเขา
โอ้ย
โมโหเลยเนี่ย
อ้อท่องเที่ยว
อ๋อท่องเที่ยว
อ๋อ
อ๋อ
มาลีสีเขียว
มาลี
สีเขียว
สีเขียวสีเขียวนี่
พี่มาลีสีเขียว
สีเขียว
โอ้ยเหนื่อยหัวใจเหลือเกินแต่ละคน
และคนสุดท้ายครับ
กุ้งชั้นสาม
กุ้งชั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือพี่เขาอยู่
ชั้นสาม
ชั้นสาม
แผนกอยู่แผนก
หัวหน้าผอ
พอ
อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
เอ๊ะทำไมช่วงนี้กูเล่นอะไรไม่ค่อยดี
พี่โยนี่ยิ่งคนนะฮะ
ถูก ถูกตัวตลอด
ถูกตัว
โอเคขอเสียงตบมือกับกลุ่มนี้ด้วย
เลยเอาเลย อันนี้กุ้ง อันนี้น้ำพริก น้ำพริกอ่ะหมูทอด
เออแล้วอยู่ข้างหน้าเอาก่อน
อืม
นี่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
มาลีสีเขียว
มารีสีเขียว มารีแสงแก้วค่ะ ไปยูไปเปิดดูได้
จริงเหรอ
ไม่ใช่
เห็นไหม
อร่อย อร่อยจ้า ของหวาน
เดี๋ยวผม
ลำไย
ติดตามมันดิ
เอาได้เลยตัวเอง
ไปไหนอะครับ
อันนี้น้ำพริก YouTube ค่ะ
คือเป็นเป็นคอนเทนต์ทำอาหารอะ
ส่วนจ้างศึกษา เจ้าพนักงานสุขาภิบาล ตามแต่เรื่องขยะ
ไม่ธรรมดา
นี่นี่ผมจะช่วย
เอาทุกคนอยากลง YouTube พี่จะถ่าย ยิ้ม อร่อยไหม น่ารัก น่ารักทุกคนเลย ไปดูของพี่มีแต่เพื่อนอยู่ในห้องเพียตาม YouTube มาไปดูลากินอาหารอีกาอร่อยนะคะ อืม อร่อย วันนี้สนุกสนานกันเนาะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted.
And I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count of my sense. Spend a day looking blank out the window. All looks gray in my tank. I'm stuck in limbo. Nothing works in my head. I'm moving so slow. Shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count of my sense of direction. I am fighting against my own emotions. Can't 'Cause I'm distracted and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you.